เราแบบสบายๆนะ เราอ่ะผมอ่ะเมื่อผมผมเจอเรื่องเครียดมาเยอะนะผมก็หลับยากผมเป็นคนหลับยากมากนะครับวันหนึ่งเรียกว่าแทบไม่ได้นอนเลยนะเสียดายมันไม่มีความเอ้ยมันมันไม่มีเสียงเพื่อนๆทะลุออกมาได้นะมันคงจะดีมากเลยผมเล่าให้ฟังนะหลายคนที่ที่ไม่ได้รู้มาก่อนว่าว่าเริ่มยังไงนะตอนผมนอนไม่หลับอะแล้วผมก็ไถๆดู TikTok ใช่ไหมแล้วก็แบบเจอกามินเขาไลฟ์อยู่ตอนนั้นแล้วผมก็แบบตกใจจริงๆนะเพราะว่าผมเป็นคนนอนไม่หลับแต่ผมผมพักตาผมอะตอนเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองแล้วผมลืมตามาแล้วก็กดดูเฮ้ยคนนี้เขายังเขายังไลฟ์อยู่เลยนะเขายังไลฟ์อยู่เราก็แบบว่าแบบแล้วตาเขาเนี่ยยังสดใสอยู่ตลอดเวลานะผมก็ไม่รู้ว่าเขาทำได้ไงนะผมก็ไม่ค่อยเข้าใจอะไรหลายอย่างนะผมก็ให้พี่พี่เทคสนิทผมอะลองหาข้อมูลดูว่าแบบเอ๊ะแบบเขาเป็นยังไงเขาแบบทำอะไรแล้วทำไมเขาต้องไลฟ์นานขนาดนี้ทำไมเขาถึงแบบไลฟ์ไลฟ์นานมากอะไรเงี้ยเราก็มารู้ว่าอ๋อเขาเขามีเหตุผลบางอย่างก็ปกติแบบเราก็จะไม่รู้นะว่ามันจริงหรือไม่จริงอะไรเงี้ยแต่พอเราดูแล้วแบบเราเห็นความตั้งใจที่แบบผมยังทำไม่ได้เลยนะการไลฟ์แบบนานมากแล้วแบบยิ้มตลอดยิ้มตลอดมอยิ้มตลอดเวลายิ้มตลอดเวลาแล้วแบบเสน่ห์มากที่สุดที่เคยเห็นมานะครับเพราะว่าต้องยอมรับว่าหลายๆคนอาจจะปัดปัดไถๆเห็นคนอื่นใช่ไหมแต่ว่าจะบอกให้ว่าคนอื่นเนี่ยเราไม่สามารถดูได้นานขนาดนั้นนะแล้วก็คนอื่นเนี่ยไม่สามารถเก็บคนดูให้อยู่นานแบบนั้นได้นะครับอันนี้คือสิ่งที่ที่ที่แปลกมากนะครับผมเนี่ยเห็นว่าเขาดูตั้งใจมากและผมว่าเขาคงจะง่วงมากแล้วเอาจริงสิ่งที่ผมเห็นตั้งแต่ครั้งแรกเนี่ยเขาแบบเขาไม่ใช่เด็กนะครับเขาเขาไม่ใช่เด็กเขาไม่ใช่เด็กยิ่งพอผมรู้อายุเนี่ยว่าเขาโตกว่าผมผมสามสิบเอ็ดนะเขาน่าจะเขาน่าจะสามสามสิบเอ็ดสามสิบสองผมรู้สึกว่าแบบเอ๊ะคนสามสิบสองแต่เขาแบบดูมีความธรรมชาติมากผสมอยู่ด้วยอะไรเงี้ยแต่จริงๆอะผมเชื่อว่าเขาเป็นผู้ใหญ่มากๆคนหนึ่งนะครับผมเชื่อว่าเขาเป็นคนที่โคตรเป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งนะครับความคิดเขาเนี่ยต้องโตมากมากเพราะว่าจริงๆสามสิบเอ็ด สามสิบสองเนี่ย โตมากแล้วนะครับ เหมือนตัวผมเนี่ยอาจจะปัญญาอ่อนบางวันเนี่ย แต่ก็ติงต้องบางวันก็จริงๆแหละคือจริงๆอ่ะ โตโคตรๆแล้วนะครับแค่ว่าแบบว่าเราเขาหน้าหน้าเด็กด้วยเหรอนะ แล้วก็เราก็ได้เห็นแบบเขาดูเด็กๆอะไรเงี้ย พอรู้อายุก็ตกใจเหมือนกันนะว่าแบบโอ้ เขาทำยังไงวะทำไมหน้าเขาเด็กแบบนั้นอะไรเงี้ย ผมอ่ะ ก็ พูดกับ พี่ผมไว้อยู่แล้วนะว่าแบบว่า คนคนคนเนี้ยแบบเขา น่ารักมีเสน่ห์มากแล้วก็ดูตั้งใจที่ ทำงานมากๆตั้งใจที่แบบไลฟ์มากๆนะผมว่าคงโคตรเหนื่อยเลยแหละบางทีอ่ะบางทีเราก็เห็นสายตาเขาที่แบบว่า มันต้องเหนื่อยแน่นอนคนเรายิ้มขนาดแบบนั้นอ่ะคือแบบ เหนื่อยแน่ๆอะไรเงี้ยผมก็ ไม่ก็ก็คิดนะคิดก่อนไปแล้วว่าว่าจะเป็นยังไงจริงๆผมแคร์คนดูผมมากๆเลยนะขอเนี่ยปิดไปโนน มีเวลาคุยกันสิบนาทีนะโห ไม่นอนกันเลยไงเนี่ย ผมแคร์มากๆเลยนะครับจริงๆคนที่ที่ผมผมผม ผมจริง จริงๆแล้วเนี่ยผมจะแค่แอบดูเขาก็ได้นะครับ ผมดูเขาตั้งแต่ อะไรนะสิบคน ดูสิบเอ็ดคนดูสิบห้าคนดูสิบห้าคนดูเขาก็ยังยิ้มอยู่อย่างนั้นนะครับจนเช้าอะครับจนเช้าบ้านเรา
กามินปล่อยโฮ เปลี่ยนชีวิตเธอไปไม่เหมือนเดิม
ฉันขอโทษที่กับชาลีไม่ได้ และฉันก็ขอโทษทุกคนเสมอชาลีชอบพลังของฉัน ฉันก็ชอบพลังของชาลีเหมือนกัน ฉันยังไม่รู้จักเขาแต่เขาเป็นคนอบอุ่นแน่นอน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
พูดไทยได้ไหมพูดอะไรได้บ้างตอนนี้ภาษาไทย วันเกิดไทยมีอะไรบ้าง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อืม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอโทษค่ะ
ขอโทษค่ะ
ฉันหิว
ฉันหิวฉันหิวนี่ได้ยินบ่อยมากเลยฉันหิวฉันหิว all day all night เลยฉันหิวฉันหิวอืม
ฉันหิวเก่งจังเลยเก่งมาก
โอ้เก่งจังเลยเก่งมากๆ
ๆฉันชอบคุณ ฉันรักคุณ <laughs> yeah
โอ้ยอยู่เอออย่าพูดเล่นดิ
yeah.